จ้าเอ และแล้ววันนี้ก็มีกระดานที่ return กลับมานะครับทุกคน กระดานนี้นั่นก็คือกระดาน Path to Nowhere ซึ่งเป็นกระดาน collab นะครับผม และผมเชื่อเลยครับว่าใครหลายๆคนก็คงรอการกลับมาของปืนนี้นะครับผมและตัวละครนี้ เราก็ไปดูของรางวัลภายในกระดานนี้กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ และแน่นอนครับว่าของรางวัลใหญ่ภายในกระดานนั่นก็คือปืน MAC-10 Temporal Paradox นะครับผมซึ่งรูปร่างของหน้าตาปืนเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับผม และของรางวัลรองภายในกระดานนั่นก็คือตัวละคร Rin Yoshida Hidden Truth นะครับผม สาวมาเฟียนะครับผมสาวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับและของรางวัลอื่นๆภายในกระดานนั่นก็คือรถในโหมด BR นะครับผมระดับ Epic นะครับที่มีลวดลายสวยงามนะครับผมของรางวัลชิ้นต่อมาเป็น Calling Card ในระดับ Legendary นะครับผมที่เป็นรูป Rin Yoshida นะครับผม ตามด้วย emote ประจำกระดาน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า emote น่าเก็บมากๆ ใครที่เป็นสายเก็บ emote นะครับผมไม่ควรพลาดเลย ตามด้วยกรอบโปรไฟล์ในระดับ Epic และมีดพิเศษนะครับผมที่อยู่ในมีดอื่นๆนะครับ Flash Black นะครับผมหรือแฟลชบื้อนั่นเองนะครับผมระดับ Epic นะครับ ปืน J358 ปืนพกนะครับผมในระดับ Epic ที่มีลวดลายนะครับผมสวยงามนะครับผมน่าเก็บอีกเหมือนกันนะครับและของรางวัลชิ้นสุดท้ายภายในกระดานนั่นก็คือชามหรือตุ้งติ้งนะครับผมที่เป็นลวดลายรินโยชิดะนะครับ ต่อมาเมื่อเพื่อนๆรับตัวปืนนะครับผมก็จะเข้ามาในหน้า loadout นะครับผมซึ่งแอนิเมชันหน้าโหลดก็สวยเช่นกันนะครับผมสมกับเป็นปืน collab จริงๆ ต่อมาเป็นการตรวจสอบอาวุธ หรือดูแอนิเมชันตัวปืนนะครับผม MAC-10 Temporal Paradox กระบอกนี้นะครับผม ซึ่งก็จะ จับควงมีดมาด้วยนะครับผมแล้วเมื่อถือปืนเนี่ย นะฮะก็จะมีมีดติดมาด้วยนะผมและในส่วนของศูนย์เล็งนะครับผมของกระบอกนี้นะครับค่อนข้างดูง่ายเลยนะครับผม ไม่บังวิสัยทัศน์การมองเห็นนะครับ และในส่วนของเอฟเฟกต์การ kill นะครับผมเมื่อทำการ kill ศัตรูนะครับผมตัวละครก็จะแตกสลายไปในกาลเวลานะครับผมใครที่เป็นสาย MAC-10 นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆนะสำหรับปืน collab Legend กระบอกนี้นะครับผม ต่อมาเป็นท่าปลิดชีพของรินโยชิดะ Hidden Truth นะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าเท่สุดๆ และในส่วนของ gameplay นะครับผมปืน MAC-10 Temporal Paradox กระบอกนี้นะครับผม ยังเล่นได้อยู่ไหมยังมีความน่าสนใจอยู่หรือเปล่านะครับผม ก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าตัวปืนนะครับผมเป็น SMG สายลั่นไวที่สุดในตัวเกมนะครับผม ซึ่งผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นแผ่นไหนๆนะครับผมปืนนี้ก็เช่นกันนะครับ ยังเล่นได้อยู่ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับปืนนี้ skin นี้ก็สามารถได้description ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บุยบุยอุ้ย เกือบลืมนะผมถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าช่องผมอยู่ช่องไหนนะผม ช่องผมคือ Gameboy Steaming หรือเกมโซซ่านะครับ
You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this judgment hall forever. No, you just reset each time I meet.